สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็น spinner Simple Dimple นะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ สั่งไปเป็นแบบกำไล Pop It นะคะ หนึ่งชิ้นนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปัตตานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบที่บีบข้าวปั้นนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นแบบสกุชี่อุ่นสีชมพูนะคะ กับเป็ดบีดก็จะเป็นของเล่นบีดนะคะ นี่นะสั่งไปอย่างละชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นแบบกล่องสุ่มนะคะหนึ่งกล่องค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ อันนี้ก็สั่งไปเป็นแบบกล่องสุ่มเหมือนกันนะคะหนึ่งกล่องนะ ต่อมาจากจังหวัดตราดนะคะ อันนี้ที่สั่งไปนะคะ ก็จะมีเป็นแบบของเล่นนะคะ กับสกุชี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล่องสุ่มนะคะ ทั้งหมดสี่กล่องนะคะ จะมีเป็นกล่องสุ่มของเล่นนะคะ ในงบสามร้อยบาทนะคะ กล่องสุ่มขนมสองร้อยบาท กล่องสุ่มสกุชี่สามร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องสุ่มขนมสองร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็สั่งไปเป็นกล่องสุ่มอีกสี่กล่องนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบสกุชี่ไซส์เล็กตรงนี้นะคะ ทั้งหมดห้าชิ้นห้าแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบพวงกุญแจ Pop It พร้อมสายห้อยนะคะ ลายคนนะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดพะเยานะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบขนมนะคะ อันนี้จะมีเป็นผักอบกรอบนะคะหนึ่งห่อนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบมาการองคุกกี้นะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะเป็นแบบขนมถ้วยช็อกโกแลตจิ้มนะคะหนึ่งชิ้น เยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบขนมไม้ตังเมกรอบนะคะสามชิ้น อย่างต่อมานะจะเป็นขนมเปาได้นะคะหนึ่งแล้วก็นี่นะจะเป็นแบบเยลลี่นะคะ เป็นเยลลี่ซองนะคะ ทั้งหมดสี่ชิ้นสี่แบบค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบช็อกบอลนะคะไส้เคี้ยวหนึบ อันนี้จะเป็นโคนมาร์ชเมลโล่นะคะ ส่วนที่เหลืออันนี้ก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลต แล้วก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวด้วยนะ อันนี้จะเป็นแบบช็อกโกแลตค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นแบบเซตขนมเยลลี่นะคะ อย่างแรกก็จะมีเป็นแบบเยลลี่ซองนะคะ แบบต่างๆนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบเยลลี่สตรอเบอรี่นะคะ เยลลี่ลูกตา แล้วก็จะเป็นแบบสไปเดอร์แมนนะคะ อันนี้จะเป็นเยลลี่ไข่ทอดด้วยค่ะ ก็ขอบคุณน้องทางเก้าคนมากๆเลยนะคะ